wootthinan ไม่ได้หายไปไหน เขาไปรออยู่ในช่วงของข่าวข้นไอทีวันนี้มีอะไรน่าติดตามกันบ้างต๊อบคะวันนี้อะไรบ้างคะ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทั่วโลกที่ใช้งาน Instagram นับ ลองทายกันดูซิว่าปีนี้ สองพันสิบสี่ ครับ ไม่ทราบว่าที่ไหนได้รับการเช็คอินมากที่สุดเลยในรอบปี แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่า สยามพารากอนครับ สยามพารากอนเป็นสถานที่ที่ผู้ใช้ Instagram นั้นนิยมเข้าไปเช็คอินมากที่สุดเป็นอันดับที่ สี่ จาก สิบ อันดับที่มีการสำรวจไปประจำปีนี้ครับ นอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องใครที่เล่นแอปพลิเคชัน ไลน์ ครับวันนี้เขาออกมาเตือนแล้วนะครับว่าการที่มีการส่งต่อข้อความกันไปเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการขอแลกเหรียญเพื่อไปดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์อันนี้ไม่เป็นความจริง ว่าแต่รายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ Instagram โปรแกรมแบ่งปันรูปภาพและคลิปวิดีโอสั้นๆ ได้ประกาศ สิบ อันดับสถานที่ถ่ายภาพยอดนิยมประจำปี สองพันสิบสี่ จากข้อมูลของ GeoTarget ของผู้ใช้ Instagram ทั่วโลก ซึ่งเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยเคยติดอันดับหนึ่งมาแล้ว สอง ปีซ้อน โดยอันดับหนึ่งของปี สองพันสิบสอง คือสนามบินสุวรรณภูมิครับ ส่วนอันดับหนึ่งของปี สองพันสิบสาม คือสยามพารากอน แต่ในปีนี้ประเทศไทยกลับตกลงมาอยู่ที่อันดับ สี่ โดยถูกดิสนีย์แลนด์ของแคลิฟอร์เนียชิงตำแหน่งอันดับที่หนึ่งไป สำหรับสถานที่ทั้ง สิบ อันดับประจำปี สองพันสิบสี่ นั้นมีดังนี้ครับ ที่แรก ดิสนีย์แลนด์ แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา สอง Dodger Stadium ลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา สาม Times Square นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา สี่ สยามพารากอน กรุงเทพประเทศไทย ห้า กอร์กี้พาร์ค มอสโก รัสเซีย หก มุสซี่ดูเลิฟ ปารีส ฝรั่งเศส เจ็ด เรดสแควร์ มอสโก ที่รัสเซีย แปด เมดิสันสแควร์การ์เด้น นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เก้า ยังกี้สเตเดียม นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา และอันดับสุดท้ายครับ The Dubai Mall ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โอ้โห จะว่าไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอเมริกาทั้งนั้นเลยนะครับ รอลุ้นกันต่อปีหน้า มาดูซิว่าประเทศไทยของเราจะมีสถานที่มากกว่า หนึ่ง อันดับใน Instagram นี้หรือไม่ เห็นแบบนี้แล้ว ถ้าบ้านเมืองสงบดี เศรษฐกิจบ้านเรารุ่งเรือง ไม่แน่นะครับ เมืองไทยอาจมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้ใช้ Instagram จากทั่วโลก นิยมถ่ายรูปเช็คอินสถานที่น่าเที่ยวอีกเพียบเลยว่าไหมครับ ขณะเดียวกันผมพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ใช้กันอยู่แทบทุกคนเลยครับ นั่นคือ ไลน์ เขาออกมาเตือนประชาชนทุกคนแล้วนะครับว่าอย่าหลงเชื่อการส่งข้อความเพื่อแลกเหรียญดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ เพราะตอนนี้ล่าสุดครับ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ มีการแชร์ข้อความช่วยด้วยนะ อยากได้เหรียญไปซื้อสติกเกอร์พระเทพไลน์กับโปรโมชั่นใหม่ เพียงแค่ท่านส่งข้อความนี้ไปให้เพื่อน ยี่สิบห้า คน ท่านจะได้รับเหรียญฟรีทันที หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ อันเนี้ยไม่เป็นความจริงนะครับ ผมตรวจสอบล่าสุดไปยังไลน์ประเทศไทยแล้ว ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาชี้แจงมาว่า ข้อความนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับ ไลน์ไม่ได้ทำกิจกรรมดังกล่าว โดยการให้แชร์ข้อความเพื่อรับเหรียญใช้ในการดาวน์โหลดสติกเกอร์ ถ้าจะดาวน์โหลดสติกเกอร์ต่างๆ ต้องทำในระบบเท่านั้นครับ โดยการซื้อสติกเกอร์สามารถซื้อได้ใน store dot line dot me กับ Sticker Shop ในโทรศัพท์มือถือเท่านั้นครับ แล้วหากจะมีการจัดกิจกรรมใดๆ ไลน์เขาจะประกาศผ่านทาง ไลน์ Official Account เท่านั้นนะ เอาละครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวข้นไอทีครับ ส่วนช่วงหน้าครับ Friday Fun Day สุขสนุกกับกระแตทิวาพรเขาพาไปที่ร้าน The Special Dress ครับ ร้านเช่าชุดราตรีสุดหรูเออเริ่มต้นเพียงแค่ หกร้อย บาทเท่านั้นเอง ว่าแต่ โอ้โห จะเป็นยังไงอยากดูแล้ว แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ